เดี๋ยวงูเลื่อยเขาเนี่ยพวกงู
กลุ่ม
งู
อยู่กลุ่ม
เอา เฮ้อ
เก็บกลุ่ม ดอกมันดกเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันไม่ค่อยแน่นเนาะมันต้อง เก็บมันหน้าบ้านอยู่เนี่ย แต่จริงยอดมันก็อร่อยเนาะ เองไปเก็บผักหวานวันไหนกันวะ คุณน่ะ ดอกยังดก บอกมันฟังไหมน่ะ
รู้อะไร
<laughs>
โอ้ยตายละ รอดนั่นแหละรอดกำลัง
รอด หากินง่ายเนาะเก็บหน้าบ้านเลย ช่วยไหมขึ้นไปช่วยไหม มาที่ขึ้นไปที่นี่ ขึ้นเองเลย ตก กิ่งหักเนาะ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ขณะข้างบนลิงจะเก็บไม่ได้ถ้ายังไม่ฟัน โอ้ย เกิดมีดรุดมาทางนี้เนาะ
ไหนอะมาเดี๋ยวก่อนหลังรถเดี๋ยวเราไปไหนหลังรถเนี่ย ไหนไม่ ได้มาหนังนิว เนี่ยอยู่บนหัวตะวันที่นอน เนี่ยนิว
ขึ้นมาเก็บเองเลย เนี่ยอย่างดกเนาะ นู่นน่ะเนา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 ะ ดกมาก เอาเราใครไปเก็บผักหวานละนาย ใครไปเก็บผักหวาน ใส่มาอะไรมันดกไหม นี่ ขึ้นมาเก็บเองเลยกลุ่ม ไม่กล้าเดินไปไหนไก่วะว่าหลังคาอยู่ อยู่ได้บอนเดียว
คุณก่อนไม่กระดานที่
นี่
แต่ก่อนฉันต้องคืน
นู่นอีกอย่างมาก
ไม่ไม่ไม่คืน
ฮะ
ต้นนี้
ที่ขึ้นจะปีนนี่ ฟันนี่ออกให้ก่อนได้ไหม ขึ้นแล้วลงไม่ได้ <laughs>
ไหนมานี่ได้เนี่ย มานี่ได้ก็ไปป่านี่ได้ก็ป่า ที่ได้ไปก็ลมเลย
เฮ้ย พอมันใกล้ๆพอฟันได้สักนิดพักหนึ่งก็กระโดดถีบกิ่งเลย มันเอา มันก็แย่ฮัก <laughs> ยังไง
ถอยรถมาเลยเอาไปโรงพยาบาลจ้ะ
ระวังมีดรุดลงมาข้างล่างนะ
เนี่ยลบก่อนแล้วค่อยเก็บ
เออ มา คุณยายลบก่อน อันตราย เมนเสนอคำว่าเมน <laughs>
โอ้ นายเอ้ย ใครมาแล้วเนี่ยใครมาแล้วใครมาแล้ว
ปลาอะไรนี่
ปลาดุกย่างเลยย่างอีก
โอ้ปลาหมกปลา นี่ทำอย่างมาก ไม่มันออกสีแดงแดง มาเดี๋ยวผมจะไปว่า ฮะ
ฮะ
มันมันออกสีออกแดงแดง โอ้โห
สีอะไรของสีลาบ
นี่เลยกับข้าว อันนี้
ต้องแกงทำไม ทำไมแกงแบบโบราณ
กลุ่มดองลาบป่าเอาลาบป่าทำไมมีสองอย่างล่ะ
ลาบลาบ
มีผัก ปลามะปลา ทอดผักหวาน ต้ม อันนี้ กระเทียมดองนี่กระเทียมดอง
เรื่องดอง
นี่ต้มปลาหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม ต้มปลาใช่ไหม
อ่า
แกง นี่ก็เรียกแกง
แกงแกงหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง
แกงโบราณ
โอ้น่ากินมาก โอ้ทำไมจะกินได้เนี่ย
ไปช่อนไปกระดุกไปจักเอาเองนะ
ปลาดุกจับมาจากไหน
เนี่ยตั้งนานเนี่ยที่สวนนี่ กระดุกไปจับเอง
นี่แม่ครัว ปลามะปลา
แต่ให้กัน
โอ้ยอย่าให้เล่าเลยแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเลยไหมล่ะ
อะไร
หากินข้าวบ้านเขาแหละ
เดี๋ยวเจ้าบาท
<laughs> ห้าบาท โอ้ไม่ถูกเลย
มานาย
ห้าบาท
เนี่ยกี่วันไหม
อันนี้อะไรอะ
ย่างลอยลาบ
ฮะ
เมื่อกี้แดงจ่อยนี่มันหายแดงแล้ว
โอ้นี่ลาบแดงลาบเลือดโอ้
ใช่
my god ทำไมจะกล้ากินหน่อย
ลองดูดู แต่ก่อนขายอาหารตามสั่งหน้าบ้านตามสั่งหน้าบ้านพี่ดักนะหน้าบ้าน ศาลเฉลิมเนี่ย
เขาตามไม่สั่งกินในครัวก็ยังไม่ได้ <laughs> วันนี้อาหารตามสั่ง โอ้พระเจ้า
ยายเหลือไม่มี
ลาบเลือด
ศาลเฉลิมน่ะ